Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 1-5 กรกฎาคม 2567 สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ
วันที่ 3 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 เวลา 13 นาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภารานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสุนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามงกุฎวิทย มหาราช ในโอกาสที่ทรงผนวชครบ 200 ปี ณ ศาลา 100 ปี วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธาน วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางชลิดาพัฒนกิจ นิติกรชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวพันธิวาพิทักษ์พิเศษ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายกิตกรเทพกูล เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ณ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดประตูขาว ตำบลคลัง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อนำไปจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายไตรรัตน์ ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี วันที่ 5 กรกฎาคม 2567 เวลา 8:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวสวลักษณ์ พรหมรักษ์ นักวิชาการแรงงาน และนางสรลักษณ์ ดารุณวรรณ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2567 และโครงการเข้าวัดฟังธรรม วันธรรมสวนะ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2567 ณ วัดพรหมโลก ตำบลพรหมโลก อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชาย ลีล่าน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี วันที่ 3 กรกฎาคม 2567 เวลา 9:30 น.นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เป็นประธานการประชุมคณะทำงาน ตรวจประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัย จังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี พ.ศ. 2567 เพื่อสรุปผลการตรวจประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัย จังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี พ.ศ. 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดอบรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เกี่ยวกับการจัดทำมาตรฐานการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อเสริมสร้างแนวคิดให้แก่นายจ้าง ป้องกันและเฝ้าระวัง ไม่ให้ยาเสพติดแพร่ขยายสู่สถานประกอบกิจการ โดยมีผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน 25 คน วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 เวลา 9:30 น.นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนายกิตกรเทพกูล เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 เพื่อให้ผู้บริหารทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และเกิดความเข้าใจในนโยบายและข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน อย่างถูกต้องและเป็นเอกภาพ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงแรงงาน สำนักงานแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน วันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ.
2567 เวลา 8 นาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวสุกัญญารำพึงนิต เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมประชุมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรภาครัฐ หลักสูตรการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ออนไลน์ Social Media for Information เพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรภาครัฐ ให้มีทักษะความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของการใช้งาน และการบริหารจัดการสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือโซเชียลมีเดีย มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานของบุคลากร ณ ห้องกิตติศักดิ์ชั้น 1 โรงแรมภูระนคร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายพงศักดิ์เมืองดี หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้าง เพื่อให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างลูกจ้างในงานประมงทะเล ตามแบบปม.1 ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องการออกหนังสือคนประจำเรือตามกฎหมาย ว่าด้วยการประมงพ.ศ. 2565 โดยตรวจสอบเอกสารและสัมภาษณ์แรงงานต่างด้าว โดยใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้น การบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน กระทรวงแรงงาน ตามแบบรบ.1 สถานประกอบกิจการจำนวน 13 แห่ง ลูกจ้างจำนวน 14 คน เป็นสัญชาติเมียนมา 10 คน และสัญชาติกัมพูชา 4 คน มีลูกจ้างมายื่นคำร้องเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินค่าจ้างจำนวน 3 คน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าขอบคุณค่ะ